สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะจะมารีวิวสลาม กับ เม็ดนะคะ ที่ใส่สลามเนาะก็จะมีเป็นแบบเม็ดมุก กับเม็ดอะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นสีขาวกับ สีชมพูเนาะแล้วก็มีพวกปลากบเต่าดอกไม้อะไรแบบนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงสลามกันไปพร้อมๆกันนะคะ แป๊บนึง มาเดี๋ยวเรามาฟังกัน เนื้อมันก็จะแบบเดี๋ยวเราโชว์ก่อน เราต้องเก็บ
เราต้อง
เม็ดก่อนนะ นี่เนื้อมันจะเป็นแบบ
นี่ใช่มือนี้
คิตตี้
Oh my god.
เราใส่เม็ดก่อน เราใส่แค่นี้ก่อนแล้วกัน
อามูจูจูจูปาปาจาจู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 จ้าอามาจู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 จ้าอามาจูจูจูปาจูวาจาบาจูปูจูปู
อุ้ย นี่เดี๋ยวเราใส่อีก
จ้า
อู้เยอะมาก
อันนี้หมดเลยไหมจะได้รวยๆ
ยัง เยอะแล้วมันรวยไงล่ะ เยอะ อุ้ยทุกคนคะเดี๋ยวเรานะคะเอ้ยแป๊บนึงนี่เราจะมีแบบ เป็นถาดนะ เดี๋ยวเราใส่หมดเลย หมดแล้ว แล้วก็ แบบทำให้มันเข้ากันก่อน โอ้ยสวยมาก ใส่เม็ดไปยิ่งสวยเลยอ่ะ นี่ทุกคนเนี่ย
วันนี้เขาก็ได้กลับไปแล้ว แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้กลับไปอย่างเดียวพวกเขาเนี่ยได้ทิ้งของขวัญไว้ให้ด้วย
เราก็จะมีเม็ดโฟมเม็ดใหญ่ด้วย ใส่ตรงกลางด้วย
ซึ่งของขวัญที่เขาได้เนี่ยนั่นก็คือมีตุ๊กตาบาร์บี้3ตัวรองเท้า1คู่
โอ้ ดูดิ
แล้วก็เงิน5ดอลลาร์ ซึ่งพวกเขาเห็นตรงนั้นเนี่ยเขาก็เลยได้หยิบกลับมา และเขากับลิซ่าก็ได้เล่นตุ๊กตาบาร์บี้กันอย่างมีความสุขนั่นเองครับ และภาพต่อมาครับเขาก็บอกไว้ว่าวันนี้เนี่ยคุณมอนโรไม่มา
นี่
แต่มีคนมาแทน โดยคนคนนี้มีชื่อว่าคุณดิกแมน คุณดิกแมนเนี่ยมีนิสัยที่น่ารักและใจดีมากๆ
หอมมาก
แถมยังให้ทุกคนเนี่ยได้กินขนมหลังจากจดไดอารี่เสร็จด้วย
Uh-oh.
ฉันเนี่ยอยากให้คุณดิกแมนเป็นครูประจำชั้นมากๆเลย และวันนี้เนี่ยมีเหตุการณ์เล็กน้อยนั่นก็คือมีอยู่จริงครับ และภาพต่อมานะครับเขาก็ยังบอกอีกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยลิซ่าและเธอเนี่ยได้เดินเล่นจนถึงกลางคืนที่พระจันทร์ขึ้นเลย คุณพ่อเนี่ยที่ได้เห็นแบบนั้นเขาก็โกรธมากๆ
พี่กินอะไร
แล้วก็บอกกับเธอว่าลิซ่าเนี่ยดูโง่มากๆ
เอลโม
แล้วมันเป็นเพียงแค่ของปลอม มันเป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นเท่านั้น ลิซ่าที่ได้ยินแบบนั้นเขารู้สึกเสียใจ